สวัสดีครับ สวัสดี FC รถแต่งร้านส.เจริญยนต์จังหวัดบุรีรัมย์ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจ่าบอยก็มีแต่มานำเสนอนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีแตน4ล้อนะครับ เพลาลอยสโลนะครับ มาพร้อมกับเครื่องยนต์คูโบต้า11แรง นะครับคันนี้ รถมือสองเก็บงานนะครับสวยๆเลยนะครับ เครื่องดีแน่นนิ่มสตาร์ทติดง่ายนะครับ ระบบไฟเดินใหม่ให้หมดทั้งคัน นะครับ คูโบต้า11แรง นะครับสวยๆเลยนะครับ เกียร์สโลนะครับเป็นสโล2ลูกนะครับ ด้านหน้าจะเป็นสโลของ นิสสันนะครับนิสสันโฟวินนะฮะ แล้วก็เป็นสโลกลางอีกตัวหนึ่งนะครับ super slow เลยก็ว่าได้นะครับชัสซีเป็นเหล็กราง หน้า4นะครับ สวยเดิมทั้งเส้นไม่มีดามไม่มีผุนะครับแหนบเป็นแหนบ2ชั้นนะครับเพลาลอยนะครับ อีซูซุเอลนะครับ ยางสวยนะครับยางสวยกระบะไม้แข็งแรงนะครับ กระบะไม้แข็งแรง นะครับเป็นเบรกน้ำมันนะครับเป็นเบรกน้ำมัน สวยๆเลยนะครับ เปิดระบบไฟให้ดูนะครับครับแตร มีแตรนะครับ ระบบไฟออกหมดนะครับ ครับ ไฟหรี่มี นะครับ ไฟหรี่ออกครบ ไฟหน้า มี นะครับ ไฟต่ำไฟสูง ไฟเลี้ยวนะครับ นี่ครับ เลี้ยวซ้าย นี่ครับ ออกครบนะครับ ระบบไฟมีนะครับ ความใช้งานนะครับตัวนี้ความใช้งานเลย วิ่งเลยนะครับ พี่น้องท่านใด หารถไว้ใช้งานนะครับ สอบถามรายละเอียดกันได้ราคาเบาๆนะครับคันนี้ 85,000 นะครับ 85,000 ได้ทั้งเครื่องได้ทั้งโครงพร้อมใช้งานเลยนะครับ แขน4ล้อสโลเพลาลอยนะครับ สโลจะเป็นสโล2ลูก กระบะไม้สวยๆเลยนะครับ นี่ครับ ให้ดูด้านหลังนะครับ พื้นดีนะครับพื้นดี ขนอ้อยขนมันนะครับ น้ำหนักบรรทุกรถคันนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณที่ 3-4 ตันได้นะครับ เดี๋ยวลองสาธิต ลองขับให้ดูนะครับ ขับดีวิ่งดีนะฮะ ท่านใดมองรถไปใช้งานนะครับ ก็โทรศัพท์มาพูดคุยกันนะครับ ที่เบอร์ 085-659-6501 นะครับ จัดส่งได้ทั่วประเทศเก็บเงินปลายทางได้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้คันนี้ขอบคุณมากครับ